ตอนเดธแมท
ลงแพคคิเซฟาโรซอรัส
ยูโอโพเซฟาลัส โจมตีไดเซราทอปส์
โวคาโนเก
Moon Control
Thunderbolt ดูเหมือนพวกแกจะยังไม่รู้สึกตัวสินะ ว่าฉันคนนี้สามารถใช้พลังสายฟ้าได้ไม่จำกัด ฉันสามารถเปลี่ยนการ์ด action อะไรก็ได้ ให้เป็นการ์ด Thunderbolt แล้วใช้มันออกมาทันที พูดง่ายๆก็พลังสายฟ้าของฉันไร้ขีดจำกัด
เจอคุณจินเจ้าของฉายาเทพสายฟ้าไรจินเข้าไป ยังคิดจะมาดวลการ์ด action อีกเหรอ
<laughs> บอกได้คำเดียวว่าสิ้นหวังแล้วล่ะทีมไทยเอ๋ย
ยังหรอก ฉันนึกแล้วว่ามันต้องเป็นทักษะพิเศษอะไรสักอย่าง ในเมื่อมันคือ Thunderbolt ก็แปลว่ามันยังอาศัยค่าร่ายอยู่ ซึ่งหากไม่มีค่าร่ายเลย ก็แปลว่านายจะใช้มันไม่ได้ ใช้ Magic Control ควบคุม Volcano Gas สังเวยอเครูซอรัส ด้วยชุดเกราะอัลเทอร์นาไท Thunderbolt
ชุดกล่อนนั่น ใช้สังเวยไดโนแล้วเปลี่ยนเป็นค่า DP แบบเนี้ย ทีมเราต้องยอมรับชะตากรรมแล้วล่ะ
เป็นไงล่ะ เมื่อค่าร่ายฉันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ จะใช้อีกรอบก็ยังได้ ทีของพวกเราบ้างละ ไดเซราท็อป
รอเดี๋ยวค่ะ ไม่มีชุดใส่แล้วมันไม่มั่นใจอ่ะ จ้า Magical Girl โฟโก
นี่มันชุดอะไรอีกล่ะเนี่ย แล้วทำไมต้องมาใส่ที่ไดโนของฉันทุกที
ได้แค่โอโจมตีเจ้ามูเลโนจังหน่อยสิคะ
ลืมไปหรือเปล่า เมื่อแพ็กคีอยู่ที่ Attack Line ไดโนที่จะมาโจมตี จะไม่สามารถโจมตีการ์ดใบอื่นได้นอกจากมัน
เมกาเทคโซ ขอบใจนะจ๊ะ ชิโนะคุง
ทีมเราไม่เหลือไดโนในสนามแล้ว ถ้าพวกมันโจมตีมาแล้วก็
ดูเหมือนว่าไดเซราของฉันจะยังโจมตีได้อยู่นะ ดีละในเมื่อชอบรับการโจมตีแทนเพื่อนแล้วก็เริ่มจากแกก่อนเลยละกันไดเซราโจมตี ยังไม่จบแค่นั้นหรอก พลังกระสุนสายฟ้า Lightning Bolt
ไม่นะ ฟิล เอ้ยท่านฟิล ถ้าโดน Lightning Bolt อีกรอบฟิลไม่รอดแน่ แต่น่าจะเบาใจได้เปล่าหนึ่ง การ์ด action ใส่ได้ไม่เกิน2ใบหรอก
Lightning Bolt Life point ของ recall ฟิลเหลือ0แล้วครับต้องออกจากการแข่งขันเป็นคนแรกทีมไทยที่เหลืออีก2คนจะต้านไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
นั่นน่ะสิ
ว่ามือหนึ่งทีมไทยจะแพ้เป็นคนแรกนะเนี่ย
ใช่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 เป็นแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะแพ้ได้
ไม่ชอบ
ดูถ้าจะรับมือคู่แข่งกันไม่ได้เลย
ยังไงเนี่ยอุตส่าห์โอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหว
นะเนี่ย
สงสัยจะไม่ไหวนะแบบนี้
ไม่ไหวจริงๆอะนะ
ไม่ไหวไม่ไหวเจ้าฟิลไปถึงหัวหน้าทีมแต่มาแพ้ก่อนแบบเนี้ยลูกทีมคนอื่นก็เข้าใจเสียแย่สิ
เอส นายไม่เชียร์ฟิล แล้วยังมาซ้ำเติมแบบนี้ อย่าคิดว่าวันนี้ฉันจะปล่อยนายไปง่ายๆนะ
แหมถึงชุดจะทุเรศแต่ผลของมันแจ๋วจริงๆ
จินสังใจลอยชุดออกจะน่ารัก แต่ว่าเป็นยังไงบ้างล่ะคะชุดสาวน้อยเวทมนต์จะทำให้เพิ่มผลของการ์ด action ให้ master ผู้ควบคุม
คนที่ใช้การ์ด action อย่างฉันคงจะช่วยอะไรได้ไม่มาก สิ่งที่ฉันทำได้ก็แค่รับการโจมตีเท่านั้นเอง บ๊อบบี้เชน ที่เหลือฝากพวกนายด้วยนะ
ฮะ ทำไมค่า DP ถึงกลายเป็น
จะขอชี้แจงให้ทราบนะครับ ถ้าผู้เล่นทีมใดออกจากการแข่งขันไปแล้วค่า DP ที่เหลือจากผู้เล่นคนนั้นจะถูกแชร์ไปยังผู้เล่นคนอื่นๆที่ยังอยู่ในทีมครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ดีละ ใช้ Swamp Field แล้วลงไฟยังโกกับเคนโตร
ลงไฮโบดัส
พอมีค่าร่ายเยอะก็ลงเอาลงเอายังไงการ์ดก็ต้องหมดอยู่ดีพวกเราโจมตีมันเลย
ได้เลยค่ะ ไดเคลโอคุงลุยเลย
<laughs> ต่อให้ค่าร่ายมีมากแค่ไหนพวกมันไม่มีทางใช้การ์ด action ป้องกันได้สำเร็จหรอก
ใช้ skill ของไฮโบดัส
เปลี่ยนการ์ด action เป็น Thunderbolt แย่แล้วสิ นี่มันเป็น skill เฮ้ยจบ turn
นายคงจะเคยชินกับการที่มีคนใช้การ์ด action ป้องกัน แต่เสียใจด้วยที่ทั้งฉันและเชนไม่ใช่ผู้เล่นที่มุ่งใช้การ์ด action เท่าไหร่ ลงแองคิโล
ลงอีลาสโมซอรัส
ถ้าพวกฉันไม่ใช้การ์ด action โจมตี แล้วนายจะป้องกันยังไงฟายังโกและเคนโตรโจมตี master ฮะ การ์ด action โมโรเทนลาวาอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ขอบใจมากชิโนะเอาละ ไม่มีการ์ดไดโนเลย
คุณจิน ถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมคงช่วยยื้อไว้ได้ไม่กี่ turn ทางที่ดีคุณจินออกไปพักแล้วก็ยก DP มาให้ผมจะดีกว่า
นี่เราใส่การ์ด action มากไปเหรอเนี่ย
ว้า ถ้าร่ายเยอะแบบนี้การ์ดก็หมดเร็วแทนสิคะ อย่างนี้ต้องลงไดเคโอซอรัส แล้วสวมชุดเซเลอร์ฟุกุ
ใช้เมกะเทค Discover หาการ์ดที่มีคำว่าเมกะเทค แล้วใช้การ์ดเมกะเทคลูเลต
โอ้โห ริคอชิโนะเริ่มใช้การโจมตีนอกรูปแบบแล้วครับทำให้การ์ดในกองของริคอเชนลดลงอย่างรวดเร็ว
คิดจะเอาชนะด้วยการทำให้การ์ดหมดก่อนสินะ
ชุดประหลาดน่าสามารถดึงการโจมตีไปไว้ที่ตัวมันเองได้ เธอนี้การโจมตีฝ่ายเราคงจะไร้ผล Master Skill ของฉัน คือการเปลี่ยนค่า DP มาใช้สับการ์ดในกอง หรือเมื่อการ์ดในกองของฉันถูกสับเมื่อไหร่ ก็จะได้การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบเสมอ
นี้ก็หมายความว่ามีการ์ดให้ใช้ได้ตลอดนะสิคะ น่าอิจฉาจริงๆ
งั้นก็แปลว่าเมื่อก่อนหน้านั้น
หัวไวดีนี่
เอ๊ะ ที่พวกเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันน่ะ
นายนี่ไม่ทันเกมเอาซะเลย พูดง่ายๆก็คือ ในตอนที่เจ้าเด็กปันเหยินใส่หมวกแก๊ปนั่น ใช้การ์ดหนึ่งใบเพื่อทำลายการ์ด3ใบในกองของเชน แต่เชนเองก็จะได้การ์ดหนึ่งใบจาก master skill มาขึ้นมือทุกครั้งเสมอ
อย่างนี้นี่เอง
ของเขาก็มีเพิ่มการ์ดเหมือนกันนะคะ
เจ้าไดเครโอซอรัส เมื่อมันถูกโจมตี ผู้ควบคุมจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม ฝ่ายนู้นเองก็เริ่มปรับวิธีการเล่นตามรูปแบบของเกมที่เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกันน่ะ
ถ้าหากการคงอยู่ของการ์ดชุดนักเรียนนั้นหมดไปเมื่อไหร่ จะเป็นทีของพวกเราบ้างละ
จะบอกให้รู้ไว้ว่า เครื่องแบบกะลาสีไม่มีวันจางหายไปหรอกนะคะ คงไม่เชื่อสินะคะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูเดี๋ยวนี้ล่ะ เห็นไหมล่ะคะ
โอ้โหเห็นไหมฉันบอกแล้ว ภาษาจันนี่เก่งใช่ย่อยเลย
เก่งมากเลย
ยายนั่นมี master skill คือสับเปลี่ยนการ์ดชุดเกราะได้สินะ
โอ้พวกเราทำอะไรพวกมันไม่ได้เลยอ่ะอีกคนหนึ่งคอยโจมตีทำลายไดโนและการ์ดฝ่ายเราลงเรื่อยๆส่วนอีกคนคอยสนับสนุนและคอยป้องกัน
ถึงเราจะใช้ master skill เรียกการ์ดออกมาต่อสู้ได้เรื่อยๆแต่การ์ดในกองที่เหลือนี่สิ
เธอเนี่ยคุณซึคาสะจะไม่ป้องกันในส่วนของผมก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
Megatech Discover
จะเป็นรูเล็ตหรือว่าเลื่อยกันแน่
Megatech T-Rex
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมันไดโนเสาร์หุ่นยนต์ทีเล็กซ์หุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
นั่นมันไดโนเผ่าไหนกันแน่นะเนี่ยลักษณะคล้ายๆทีเร็กซ์แต่ว่าโครงสร้างมันเป็น โอ้นี่มันคืออะไรเหรออัญญา
มันตัวอะไรกันแน่เนี่ย
อ้าวแล้วกัน
ไม่ต้องมาอ้าวเลยฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นพร้อมนายนี่แหละ
เจ้านี่แหละคือสิ่งที่อาอยากให้เธอได้เห็นเคโกะ
เจ้าตัวนั้นมันเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ดูอะไรอยู่ล่ะคะ
ฮะเอาไหว
อุ๊ยขอโทษจริงๆนะคุณอาหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะ
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรแค่งานฟรีแลนซ์ค่าเวลาไม่มีอะไรสำคัญเลยจริงๆ
ลืมไปแล้วเหรอคะนี่มันบ้านคุณอามิซุโฮะแล้วหนูก็อยู่ที่นี่ทุกวันนะคะ
อ๋อนั่นสินะสงสัยว่าอาจะไม่ค่อยได้กลับมานานแล้วล่ะ
แล้วงานที่ว่าวิจัยหุ่นยนต์เนี่ยราบรื่นดีไหมคะหนูเองก็อยากเห็นค่ะ
ยังไปไม่ถึงไหนเลยจ้าไม่ต้องไปใส่ใจมันหรอกนะ
<laughs> ถ้างั้นหนูออกไปข้างนอกก่อนนะคะ คงมีเรื่องที่ปิดบังเราไว้สินะ ไม่ผิดแน่นี่เป็นผลงานของคุณอามิซุโฮะ เธอเองก็คงจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วสินะโยโกะ
นี่น่ะเหรอสุดยอดการ์ดที่เป็นเทคโนโลยีของเรา
ถ้าฉันได้เจ้านี่มาใช้ล่ะก็
จ้องเล่นงานอีลาสโม ไดโนตัวพลิกเกมของเชนลอเป็นอันดับแรกเลยอย่างนั้นเหรอ
เจ้าทีเร็กซ์หุ่นยนต์นั่น พลังโหดชะมัดเลย สุดยอดไปเลย
นั่นทีมนายโดนเล่นงานอยู่นะ
ไม่น่าเชื่อว่าทางญี่ปุ่นจะพัฒนาการ์ดได้ร้ายกาจถึงเพียงนี้ ถึงการแข่ง DBWC ครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้แต่ละประเทศได้ใช้การ์ดที่ตัวเองพัฒนาขึ้น แต่เทียบกับทางเราแล้วมันช่างน่าเสียดายซะจริงๆ
ใช้ master skill ผ่าน turn
เชน นี่นายไม่คิดจะสู้แล้วอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อนายถอดใจไปแล้ว ฉันก็ขอสู้ในแบบของฉันแล้วนะ แองคิโลซอรัส โจมตี ไดเครโอซอรัส ส่วนเคนโตรและไฟยังโก รวมฝูงกันโจมตีมาสเตอร์ ในสถานการณ์แบบนี้มีทางเดียว
การ์ด action Shockwave
ถึงจะสวมชุดที่แข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าถูกทำลายหรือยกเลิกความสามารถก็จบกัน
ถึงจะป้องกันยังไงมันก็มีจุดอ่อนอยู่ดี นายเองก็น่าจะมีการ์ดพวกนั้นเอาไว้บ้าง บางทีแค่2ใบอาจจะไม่พอก็ได้
ฟิล ขอบคุณนายมากที่เตือนฉันตอนนั้น ใช้การ์ด Dismissal ยกเลิกความสามารถของการ์ด armor
ไม่จริงใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ
ไม่นะ เฮ้ย เอ๊ะ แล้วนี่เรารอดมาได้ยังไงเนี่ย
ถึงผมบอกว่าไม่ต้องป้องกันในส่วนของผม นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าให้ละเลยในส่วนของคุณนะครับ <laughs> ผมว่ามันยังไม่จบนะครับคุณซึคาสะ
ว้ายว้ายว้ายฉลามค่ะฉลามมันมางับเขาอะ แย่จังโดนจนได้อะ
เชน ขอบใจนะที่ช่วยโจมตี
ได้การละ ถ้าบ๊อบบี้มีการ์ดที่ใช้ยกเลิกความสามารถของชุดเกราะแบบนี้ ผ่าน turn
อะไรของนายเนี่ย เชน ฉันไม่เข้าใจวิธีการเล่นของนายเลยจริงๆ
โอ้โห recall ทีมไทยเริ่มไม่ปรองดองกันแล้วครับอย่างนี้ก็เข้าทางสิเนี่ย
ทำไมนั้นล่ะ
ไงนั่นน่ะ
เดียวว่าสิ้นหวังแล้วล่ะทีมไทยเอ๋ย
ลงสเตโกซอรัสกับเคนโตร
ไม่รอดลูกเกมแบบนี้ได้แต่รอวันแพ้
จริง
ไม่ไหว
ชักหน้าเบื่อแล้วเล่นแบบนี้จะได้กลับกันไหมเนี่ย
ดูแล้ว
กลับไปนอนดีกว่ามั้งเนี่ย
เดี๋ยวมันเป็นแบบนี้ เชนกับบ๊อบบี้จงยอมแพ้ซะแล้วตายอย่างสมศักดิ์ศรี เอสจะได้กลับบ้านสักที
นี่น้อยๆหน่อยนั่นหน่อยเอสนี่ถึงกับยอมสังเวยเพื่อนๆเพื่อให้ตัวเองได้กลับบ้านเนี่ยนะ ถึงเอสจะกลับบ้านไปตอนนี้ก็ไม่มีผลอะไรกับการแข่งนี่จ๊ะ
เฮ้ยชะ ลูกตานั่งนิ่งๆก็ไม่มีใครว่าหรอกนะจ๊ะ
กัดได้เจ็บมากเลยลูกตาล
ไม่ไหว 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 เล่นอย่างนี้กลับบ้านไปไม่เอา อุ้ยผิดหวังมาก
ครับรูปเกมเข้าสู่วังวนเดิมๆอีกแล้วครับท่านผู้ชมทีมไทยที่กำลังเสียเปรียบจะแก้สถานการณ์ได้ไหม จงเชื่อมั่นในตัวพวกเขาเถอะ
ฉันเองก็เบื่อเต็มทีแล้วจะขอปิดเกมแล้วนะ การ์ด action Dismissal
ช้าก่อนบ๊อบบี้
ทำไมล่ะแค่เราร่วมมือกันอย่างเมื่อกี้นี้อีกรอบก็จัดการได้แล้ว
นายคิดว่าวิธีการเดิมจะใช้ได้ผลอีกเป็นครั้งที่สองเหรอ การ์ด action Dismissal ของนายมีแค่2ใบเท่านั้นนะ ถ้าโดนเลื่อยจากคนนั้นอีกแล้วก็
ฝั่งโน้นก็มีแค่2ใบเหมือนกันแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
ใช้การ์ด action Dismissal กับไดเครโอซอรัส แล้วให้เคนโตรโจมตีมันส่วนที่เหลือโจมตี master